กินอาหารตามตัวอักษรที่คนขอกันมาเยอะมากที่สุด กินตามฮอนฮูครับ เราเพิ่มงบจาก 300 บาทเป็นคนละ 500 บาทเอาไป
ว้าว
ว้าวขอบคุณค่ะ
อิ่ม
ก็ฮอนฮูกหายาก
และที่สำคัญเนี่ยราคาอาจจะค่อนข้างสูงกว่าปกติทั่วไป เพราะฉะนั้นวันนี้เราไม่มีกฎครับ ใครอยากไปซื้อที่ไหนกินอะไรได้เต็มที่
ว้าว
แต่ถ้ากินซ้ำกันไม่นับคะแนน จะไปที่ไหนจะไปกินเข้าเซเว่นมินิมาร์ทห้างบนดาวอังคารอะไรไปได้หมด
โอเค
เพราะมันหายากมากครับตัวฮอนฮูกแล้ววันนี้ใครที่กินอาหารที่ขึ้นต้นด้วยฮอนฮูกได้น้อยสุด คนนั้นจะต้องกิน สิ่งที่เหม็นที่สุดในโลก
โอเคครับทุกคน ตอนนี้คือยังไม่มีใครออกมาเลยนะ แต่ผมวันนี้ผมเร็วไง เพราะผมไม่อยากแพ้ ไปก่อนเลยเซเว่น แล้วฮอนกฮูก หายากแน่นอนไม่ต้องห่วง เอ้ยพี่กินอะไรออกเว้ย เขาจะมี honey lemon ป่ะ พี่มีน้ำ honey lemon ไหมครับ โอเค เอา honey lemon แก้วหนึ่งครับ ได้ไหมครับทุกคน honey lemon เดี๋ยวดิ เอาไปกินบนรถไหม จะได้ไม่เสียเวลา
เอา honey lemon หนึ่งครับ มีอาหารอะไรฮอนคูอีกไหมฮะ ไม่ได้นะ เพราะถ้าเกิดเรากินแฮมเบอร์เกอร์เนี่ย เดี๋ยวมันน่าจะมีซ้ำ เพราะฉะนั้นเราต้องกินแฮมเบอร์กครับทุกคน เลมอน เลมอนเลย
สิ่งแรกที่คิดได้เลย แฮม ง่ายเกิน แฮมหมู เจออะไร เจออะไร เฮ้ยฮิตโต้เหรอ กินลูกอมอีกแล้ว
กินให้ตายอ่ะ
นี่ค่ะทุกคน โอ้โห แฮะ ฮิตโต้ ไฮคิว
แต่ไฮชิวไม่มีภาษา
Heartbeat เอา Heartbeat ดีกว่า
ไฮ
Heartbeat นี่ชัวร์
ไฮชิวไม่มีภาษานี่ไง
สื่อรักรูปหัวใจ Heartbeat ไปพอแล้วเจ๊ ไปกินเยอะ
แค่คิดชื่อเมนูก็ยากแล้วอะยังต้องมากังวลอีกว่าแบบกินแล้วจะซ้ำคนอื่นหรือเปล่า แต่ว่าครั้งนี้ครับทุกคนผมจะเปลี่ยนแผนหน่อยปกติเนี่ยเราพยายามที่จะหลบของในห้างถูกไหม
อืม
หลบของในร้านอาหารแพงๆเพราะเรากลัวซ้ำคนอื่น แต่จากประสบการณ์ที่แบบผมได้ถ่ายคลิปกินตามตัวอักษรมาเนี่ย 4-5 คลิปผมเพิ่งมาสังเกตได้ครับว่าน้อยคนมากนะที่จะเข้าร้านอาหารที่แบบเป็นแบรนด์อะ
ใช่
น้อยมากส่วนใหญ่เขาจะไปตลาดกันไว้ทุกคน แล้วพอไปตลาดอะมันจะซ้ำเยอะครั้งเนี้ยผมเลยคิดว่าผมจะลองเล่นเวแบบกินร้านอาหารในห้างที่ราคาแบบ100 up มีร้านหนึ่งที่ผมชอบมาก ซึ่งก็คือร้านฮาจิบัง แล้วมันจะมีเมนูนั่นฮาจิบังเป็นชื่อร้านเขาแหละมั่นใจว่ามีฮอลโฮกแต่ว่าจำชื่อเมนูไม่ได้แต่ว่าฮะ สักอย่าง
สิ่งที่คิดไว้ ก็มีจริง ๆ ด้วยฮิตโตะค่ะทุกคน คิดว่าคนอื่นอ่ะไม่น่ากิน เพราะว่ามันเหลืออันเดียวไปต่อเฮ้ย เออว่ะ เอาไปกินเล่นๆ อมเล่นๆ
รอบนี้เราเข้าเซเว่นได้ ที่ผมคิดออกก็คือเฮอร์ชี่นี่เห็นไหมตัว H นะเรากินเฮอร์ชี่ก่อนเลยนะครับ
โอเคครับทุกคนจากที่รถติดมาสักพักหนึ่งเราถึงแล้วใช่ไหมร้านนี้ใช่ไหมที่เองบอก
ใช่ร้านนี้แหละเฮงฮกอี้
เมนูเฮงฮกอี้คืออันนี้เหรอครับ อ๋อคือเฮงฮกอี้คือ นี่นะเลือกท็อปปิ้งได้ 3-4 อย่างนะครับ
อุ้ยน่ากินนะเหมือนน้ำแข็งใส
แต่เขาเรียกว่าเฮงฮกอี้นะครับคนร้านนี้ ตอนนี้กินแต่ของหวานยังไม่เจอของคาวเลย
แฮม ครั้งนี้เราจะแพ้อีกไหมเจ๊
บอกแล้วให้หาของกินยากๆครั้งที่แล้วหาของกินยากๆ
ครั้งที่แล้วก็ยากอะนะ
แต่ก็ยังมีซ้ำไงเราเอางานง่ายมาไง
ครั้งนี้ยากๆเหรอแล้วเปิดมาด้วยแฮมอะนะ
มันอาจจะไม่มีใครกินแฮมก็ได้เพราะว่ามันง่ายเกินไง
เหรอ
หาจังเมนแป๊บนึงนะ83 บาท ไม่ซ้ำแน่นอนเพราะไม่เจอใคร มาแล้วครับ ฮาจังเมน ไม่ต้องรีบชิวๆมีความสุข
เดี๋ยวไม่ทันเวลา
ไม่เป็นไรอร่อยเอาอร่อยไว้ก่อนดู กินไวดูนะ
เขาไวกว่า
ไอ้สัตว์
ฮิตโต้ คือเขาบอกเหนียวมือ อันสุดท้าย อมปาก
ที่มีฮอทดอกนะคะ
มีครับพี่เป็นฮอทดอกแดงกัน
ฮอทดอกอันนี้
ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะเอาอันนี้โอเคเขาเรียกว่าฮอทดอกเหมือนกัน ได้ก่อนที่จะกินฮอทดอกอันนี้ก่อนฟ้าซื้อฮาร์ดบิดมาเพิ่มนะคะเพราะว่าเมื่อกี้เหลือบหันไปเห็นเป็นฮอนกฮูกพอดีฮาร์ดบิดแล้วก็น้องฮอนฮิโต้10 นาทีหมด ร้อนมากอร่อย
ร้านสเต็กทุกคนก็ต้องมีแบบเมนูแฮมเบอร์กว่ะนี่ไม่มีแฮมเบอร์กทุกคนเฮ้ย what แฮปปี้ปังเย็นได้ไหม ได้ดิโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเอานี้มาหนึ่งเนี่ยเราไม่เจอแฮมเบอร์กเราเจอนี้นี่เท่ากับว่าเราไม่มีของคาวเลยนะมีแต่ของหวานตอนนี้
นี่ครับทุกคนฮอนฮอนฮูกแน่นอน เฮอร์ชี่ครับทุกคน
Hi XD HC ตาโคตรดี
ไม่เคยกินด้วย
นี่คือแฮปปี้ปังเย็น ไม่มีใครเหมือนแน่นอนเพราะว่าเป็นกูก็ไม่มากินถ้ามันจะเยอะขนาดนี้
หวาน
โอ้แล้วเย็นด้วยโอ้แล้วเราต้องแข่งกับเวลาด้วยครับเพราะแบบกลับเย็นมากเดี๋ยวรถมันติดนะ
ฮาร์ดบีท ลูกอมสื่อรักเด็กๆอย่าทำตามนะคะลูกอมกินแค่วันละเม็ดพอมันจะแบบหวานจนแบบ หวานจัดอ่ะ กินเรื่อยๆแล้วกันนะ
ได้แล้วครับสิ่งที่เราต้องการ ฮานามิแล้วก็เหลือลูกอมฮอน อย่างอีกอย่างหนึ่ง let's go ลูกอมฮอนเจอแล้วครับทุกคนนี่ลูกอมฮอน เอารสน้ำผึ้งแล้วกันนี่เอ้ยอันนี้ดีกว่าฮอนไฮชิว อันนี้เป็นอะไรนะคล้ายๆซูกัสคล้ายๆซูกัสครับทุกคนแบบเคี้ยวหนุบๆ
ไปลองเดินดูไอติมมาก่อน โชคดีมากคือไม่รู้เลยนะว่าจะมีอ่ะเพราะดูดิ มันมีแต่ป้ายไอติมโบราณแต่อันนี้มาเฉยโอเค อร่อยมาก อร่อยของจริงมันมีเม็ดนมเหรอเม็ดนมอ่ะอยู่ข้างใน อร่อยมากไปหากินกัน
เฮอร์ชี่ไป ตอนนี้คือคอเหนียวเลยวะเหมือนน้ำเชื่อม ASMR ไป อันนี้เม็ดเดียวพอนะครับทุกคนไว้บนรถด้วยผมก็อม เพลินๆของผมเวลารถติด Let's go
เฮลบอยกินยังไงหมดวะ ถึงเวลาทำน้ำแดงกันนะครับทุกคน ยา โอ้โห สวัสดีความหวาน ไม่ได้กินน้ำแดงนานแล้วด้วยช่วงนี้ หวาน ไก่คอเด็กๆหนูๆอย่าไปทำตามนะครับน้ำตาลในเลือดเกินนะอย่างนี้อันนี้น้ำหนึ่งนะทุกคนกินขนมปังอีกนะแล้วก็กินเฮลบอยไม่ได้นับเป็น2หรือนับเป็น3นะครับนับเป็น1เพราะว่าต้องกินให้หมดแต่ไม่มีใครกินตามกูแน่นอนกูก็ไม่น่ากินหรอกจริงๆเดี๋ยวเราเปิดไส้น้องก่อนแล้วเราก็ทำอย่างนี้ ขนมปังไส้ เฮลบอย คิดได้ยังไง ไม่แย่นะ เดี๋ยวผมจะจิบไปเรื่อยนะครับแล้วก็หาของกินคู่กันไปเรื่อย เพื่อให้มันไม่เบื่อ
นี่ เขาเรียกว่าโฮต็อกครีมชีสมาแล้วค่ะทุกคนนี่ หุ้ยชิ้นไม่ใหญ่นะชิ้นเล็กๆแล้วก็ข้างในมันจะมีไส้อันนี้เป็นครีมชีส อร่อย
เอาโฮจิชะ โอเคค่ะเราได้โฮจิชะลาเต้มาแล้วนะคะแล้วก็มันมีอยู่อย่างหนึ่งฮาริโบ38 บาทแต่ว่าเขาคนละไซส์กับในเซเว่นนะเซเว่นดีกว่าเป็นสิ่งสุดท้ายที่เราจะไปซื้อในเซเว่นเฮ้ย ฮอกกี้ ฮอกกี้วิลล่าก็มีประโยชน์กันนะที่เราพูดแบบว่า เฮ้ย เฮ้ย Harvest Snap นะคะ ตาดี ตาดีมาก
มีห้อยจอไหมครับ
ไก่จ้อนี่ค่ะ
มีเหรอครับ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
มันคืออะไรนะครับ
ไก่จ้อครับผม
อันนี้ไก่ป่ะครับ
ค่ะไก่
มีเป็นไอหอยจอไหมครับ
หอยจ้อนี่ค่ะ หอยจ้อไก่จ้อตัวเดียวกันนะคะ
อ๋อ มันหอยจ้อหรือห้อยจอครับพี่ มันเป็นฮอนกฮูกไหม
ก็กอไก่จ้ออ่ะ
อ๋อ นี่จอ
ค่ะจ้อเขียนว่าจ้อจ้อมีพริกกับมีพริกค่ะมีดั้งเดิม
อ๋อ
ดั้งเดิมกับจ้อพริกสด
งั้นเอาไม้หนึ่งครับ
ถาม
แล้ว ราดเลยครับ ถามแล้วก็ต้องซื้อ <laughs> มารยาทแม่ค้าบอกไงวินว่าไงอ่ะ
ไก่จ้อก็คือห้อยจ้อปูจ้อก็คือห้อยจ้อ
เขาบอกคือตอนแรกอะพี่คิดว่าไก่จ้ออะคือไก่ห้อยจ้อคือปู
เออ
ตอนแรกผมคิดอย่างนี้ แต่เขาบอกว่าไก่จ้อก็ห้อยจ้อนี่ผมบอกว่าพี่ครับเอาห้อยจ้อนะพี่เอาให้นี่มา
ไก่จ้อ
อันนี้เดี๋ยวอาจจะต้องให้วินไปบอกกรรมการที่บ้านแล้วกันว่าได้ไหม
โอเค
แต่เรายังไม่นับก่อนแล้วกันแต่เราซื้อ
ไก่จ้อ
พี่บอกแล้วพี่เอาห้อยจ้อแต่เราได้
ไก่จ้อ
ไก่จ้อมาเดี๋ยวพี่ต้องไปคุยกับกรรมการนะว่าอันเนี้ยนับคะแนนไหม
เราอยู่หน้า MK นะครับแล้วที่เราเจอคือ
หน้าเก่า
ลุยโอเคครับทุกคนรอพี่เขาเข่ามาให้เรานะครับแต่เรายืนกินตรงนี้เลย
ห้องเต้น้ำมันหอยผมไปเจอมาเมื่อกี้
เอาเลยแต่นั่งกินเลยสรุปเดี๋ยวเรานั่งกินเลยผมเมื่อกี้ยืนรอฮาเก่าไงก็เลยลองเปิดดูเจอเอาอีกเดี๋ยวเรานั่งกินในร้านเลยครับทุกคน
ฮอทดอกฮอทดอกจะได้แน่นอนพี่ครับเอาฮอทดอกหนึ่งครับผมแล้วก็แฮมเบอร์หมูหนึ่งครับผม
ฮ่าฮ่าเราเจอแล้วค่ะทุกคนนี่เฮกึ่นทอด80 บาทเนี่ยแต่ก็อาจจะไม่ซ้ำ
ใช่
สิ่งที่เราจะชนะเขาได้ก็คือกินของแปลก
โอ้ยร้อน
ควันเนี่ยรสชาติเหมือนลูกชิ้น
ชิ้นปลา
อืม
อร่อยมากค่ะอร่อยจริง อร่อยค่ะทุกคน มันเหมือนไอ้เนี่ย บันปะ
นะครับทุกคนและนี่คือเมนูที่ผมคิดว่าไม่เหมือนใครแน่นอนก็คือแฮมเบอร์กนะครับเบิ่ม
ลืมอะไรเปล่า
ขออีกสักคำหนึ่ง
อร่อยไหม
เฮ้ยดีอร่อยเลยรสชาติแบบเข้มถึงใจนะครับมาลองกันอยากให้มาลองอร่อยนะผมขอโทษทางร้านนะครับ
กินได้จริงนะ
ก็ต้องกินแหละน้องๆหนูๆอย่าหาทำนะครับมันไม่เข้ากันเลยขอบคุณมากครับเมื่อกี้เขาเห็นจานเป็นสีแดงเขาทำอะไรเขายิ้มเดี๋ยวไปก่อนมากินต่อฮอทดอกเบิ่มเหนื่อย
อยากหายเหนื่อยปะ
ฮอตฟัด ไอติมนี้เป็นอะไรที่แบบ
กินได้ตลอด
กินได้ตลอดอ่ะ
อันนี้คือฮาเก๋าครับไปครับฮาเก๋าไป ต่อครับฮ่องเต้น้ำมันหอยไปครับ
เนี่ยแนะนำผมแนะนำอันนี้เลยหอยจ้อจักรพรรดิ
อร่อยจริงโค
พี่สาวครับ มีแฮมเบอร์เกอร์ไหมครับ เอาไก่ดีกว่าเบอร์เกอร์ไก่ระหว่างรอแฮมเบอร์เกอร์ครับกินนี่ดีกว่าไฮชิวเห็นวินบอกว่าเหมือนซูกัสหรือนี่จริงๆแล้วก็คือซูกัส
ไม่
เหมือนไก่จ้อกับห้อยจ้อ ทุกคนครับใครมีความรู้บ่งหน่อยว่าไก่จ้อห้อยจ้อปูจ้อต่างกันยังไงใครรู้บ่งหน่อยอุ้ยเหมือนซูกัสไหม โอ้โห
นี่ค่ะทุกคนฮาริโบมันต้องแบบ อุ่นใจหน่อยบางคนแบบเข้าเซเว่นเงี้ยอุ้ยดูอย่างอื่นไม่ได้ดูฮาริโบ
อีกหนึ่งอย่าง40 บาทเอง hand roll ปลาไหล ไม่มีใครกินแน่นอน hand roll ปลาไหล เหนียวนุ่มอร่อยนะ แต่เหนียว เหนียวสาหร่าย
อันนี้ก็เป็นน้ำที่เรากินหมดจากเมื่อเช้านะครับใส่หมดเลย โอ้ ถือว่านับเป็นหนึ่งนะครับอยู่มาต้องนานเพิ่งจะนับเป็นหนึ่ง นะครับทุกคนนมเย็นครับ โอ้ นับเป็นหนึ่งสักทีนะครับเจอกันครับที่บ้านกลับเลยไม่ไหวแล้วขึ้นตาแล้ว
เมนูแฮมเบอร์เกอร์เด็กโต เด็กโตคือใส่ผัก นี่เหลือเวลาแค่2 นาทีนะวิน แต่เวลาเราอยู่หน้าหมู่บ้านเราเลยชิลได้ ราคา59 บาท นะครับ ปึ๊บอ่ะเดี๋ยวสายเดี๋ยวเขานั้น
อะไร ใช่เหรอวิเหลืออีก
เด็ก น่าจะประมาณ10 เม็ด
นี่นะคะทุกคนเห็นไหมกินข้าวกินหวานแล้วกลับมากิน ข้าวแล้วกลับมากินหวานอีกทีนึงไป
ยอด แฮกเลย
แฮกเลย
แฮกเลยคราวเนี้ย
แฮกเลย
และตอนนี้พวกเราทั้ง5คนก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วครับเป็นไงบ้างครับฮอนกฮูกยากไหม
ไม่แพ้
ง่ายมาก
แน่นอน
ใช่เหรอวะ
จริงง่ายแบบสุด
ง่ายเหรอเอาดี
แต่คนก็ถามว่ากินน้อยไหมโอ้จริงก็ไม่ได้น้อยขนาดนั้นนะก็ถือว่ากินได้เยอะพอสมควร
เยอะอยู่
มีลุ้นอยู่
แต่แค่ซ้ำหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เดี๋ยวเรามาเริ่มจากคนที่ได้กินเยอะที่สุดก่อนดีกว่า กินเยอะที่สุดนะแต่ไม่รู้ว่าซ้ำไหมโอเคนั่นก็คือน้องฟ้าครับ
เฮ้ยเป็นไงบอกแล้วว่า
จริง คนที่กินเยอะที่สุดในครั้งนี้นะครับคือน้องฟ้าฟ้าเนี่ยกินได้ทั้งหมด9 อย่าง
ว้าว
แน่นอนแต่ว่า
เยอะมาก
จริงเหรอ
เล็กๆน้อยๆใช่
เยอะมากอ่ะ
อุ้ยไม่น่าเชื่อ
ฟ้านะครับกินฮอนไป
อ้าว ซ้ำผมเลย
อุ้ย อุ้ยดีนะไม่กินว่าแล้ว
โอเคฮิตโต
โอ้ยฮิโต้ที่เป็น ลูกอม
ลูกอมสีแบบสีฟ้าสี
สีไส้เออพี่กิน
ฮาร์ดบีท
โอ้พี่ก็กิน
โอ้จบเลย
นี่กูอย่างนี้เลยฉีกฉีกฉีกแล้วมันอยู่ติดกัน
ฮอทดอก
อ้าว
ว้าว
อ้าว กินเยอะทำไมนี่
ไม่ได้สักอันเลยอ่ะ
กินเยอะทำไมนี่
แล้วก็มีนี่โอ้อันนี้ไม่น่าซ้ำอันนี้แปลกประหลาดดีฮอกไกโดมิล
เอ้ยแต่กินเยอะอยู่ ร้องไห้แป๊บ
เฮ้ย
มาใครซ้ำอีก
มา
แล้วก็โฮจิชะ
โฮจิชา
โฮจิชาน้ำไอ้นี่ไงชาโฮจิชา
อ๋อโอเคโอเค
ไม่กินไม่กินไม่กิน
อุ้ย
ฮอกกี้
ฮอกกี้ฮอกกี้โยเกิร์ต
มีใช่ไหม
มีปะมีปะ
มีใช่ไหมโอเค
ไม่มีไม่มี
มีปะ
โอเคแล้วก็มีฮาเวด
ฮาวเวสแนป
มึงอยู่ในเซเว่นทั้งหมดแล้ว
แล้วก็อย่างหนึ่งฮาริโบ
วิลลัม ฮาริโบ
จะกินอยู่แล้ว
อุ้ย
โอเคโอเคไอพี่ก็เกือบกินนะ
ผมก็เกือบ
โอเคเท่ากับฟ้านะครับกินทั้งหมด9อย่างแต่ได้คะแนนไปทั้งสิ้น5คะแนนโอเค
อุ้ย
มันก็เยอะนะมันก็ไม่ได้โดนตัดเยอะนะ
ได้อยู่ได้อยู่
คนที่กินได้รองลงมาเนี่ยจะเป็นน้องแนนนี่ กินได้ทั้งหมด8อย่างแฮกึน มาแนวจีนยังไม่เลิกแนวจีนโอเคแฮกึนมีโฮต็อก
โฮต็อกนี่เกาหลี
โอเคมีฮาร์ดบีทอันนี้ซัมฟ้า
ซัมฟ้า
ฮิตโต้อันนี้ซัมฟ้าแฮก
ซัมฟ้า แฮกลูกอม
แฮกเกอร์
ลูกอมแฮก
อ๋อสีเขียวเหรอ
ลูกอมคล้ายฮอนแต่เป็นแฮก
ไม่ใช่สี น้ำตาลน้ำตาลน้ำตาล
คืออะไรวะแฮก
คล้ายฮอนแต่เป็นแฮก
คืออะไร
แฮกไหนวะ
ไม่รู้
ต่อไปแฮม เกือบกินแล้ว
ผมไม่กินเลยนะ
เชี่ยแล้วก็มีฮอตฟัด
เฮ้ย ฮอตฝัด
อ๋อช็อกโกแลตป่ะ
เป็น ไอติมอยู่ในเซเว่น
ใช่ฮอตฟัด
ฮอตฟัด
ฮอตฝัด
เฮลโลปะปะไหล โอเคไม่มีใครกินนะครับเฮลโลนี่เท่ากับน้องแนนนะครับกินได้6อย่าง
เฮ้ยชนะฟ้าดิ
คนที่กินเยอะต่อมาเป็นโอ้โหน้องวิวครับ
อุ้ย เก่งมาก
ห้อยจอปูจักรพรรดิ
เขียนเปล่า
มีละเอียดยิบ
ห้องเต้น้ำมันหอย
ไม่มี
อันนี้คืออะไร
ไม่รู้มันเป็น
มึงตัดคำปะเนี่ย
ไม่ตัดมี
เมนูใช่ไหม
ใช่มัน
โอเคได้แล้วกันห้าเก๋า
ไง
จะกินแล้ว
จะกินแล้วไม่เราไม่กิน
กินห้าเก๋า
จริง
ไม่เลย
เราคิดเยอะ
แล้วก็มี High XD HC
เป็นน้ำวิตามิน
ทำอะไรเนี่ยอยู่ในห้องแลบปะเนี่ย
ฮอนอันนี้ซัมฟ้า เฮอร์ชี่อุ้ยเกือบกินไม่มี
ไม่มี
แล้วก็มีฮันนี่เลมอน เฮงฮกอี้
เอามาฉีกเลยเป็นไงโอ้โห
อันนี้ไม่มีแล้วครับอ่ะโอเคไม่มีใครกินนะครับเท่ากับว่าวิวนะครับกินได้ทั้งหมด5อย่าง
เท่าหนู
เยอะอยู่ดี
อาจจะไปลุ้นเงิน
ต่อไปนะครับจะเป็นคนที่กินได้6อย่างก็คือพี่กับเบฟ
เท่ากันเหรอ
ใช่อ่ะเดี๋ยวเริ่มเอาใครก่อน
ก็พี่เบฟหมดไปแล้ว2อย่าง
พี่เป็ดก่อนเลย
เอาพี่ก่อนนะพี่ไปกินนี่มาฮะจังเหม็น
อะไร
คืออะไรพี่
ฮาจิบังไง
อ๋อเมนูในฮาจิบัง
ไปสมัยหมดแล้วมีแผนเรา
แพงนะกล้ากินได้ไงวะ
83 บาท
หรอ
ก็แพงอยู่นะ
ฮอน อันนี้ซ้ำฟ้าวิวนะครับไม่นับฮานามิ
อุ้ย
คาดไม่ถึง
ดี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 ไงกินแฮมเหรอ
พี่ไปกินแฮมเหรอ
ใช่แต่พี่กินแฮมเบอร์เกอร์ ไฮชิว
ไฮชิวอีกแล้วมาแนวเดียวกับพี่เลย
ไม่มันเป็น คล้ายๆซูกัสเป็นลูกอมแล้วก็สุดท้ายเป็นห้อยเจาะไม่ได้นับเท่ากับว่าพี่กินทั้งหมด4อย่าง
เพื่อนแพ้อยู่ดิ
เบฟนะครับอย่างแรกเลยเฮอร์ชี่อันนี้ซ้ำวิว
ซ้ำเลยครับ
กินแฮม
แฮมอะไร
แฮมเบอร์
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 แฮมเบอร์ไม่มีขนมปัง
ที่เป็นเนื้อ
นี่ถือว่าได้
โอเคโอเค
กินเฮลบูบอยไม่ซ้ำ
ไม่มี
กินหมดเหรอ
ใช่
แฮป
ไปดูเอง
แล้วก็นี่แฮปปี้ปังเย็น
อุ้ย
อ้าวสามแล้ว
ฮอทดอก
สาม
ฮันนี่เลมอน
สามผม
เอาหมดแล้ว3อย่าง ผู้ที่กินเยอะที่สุดในครั้งนี้เป็นคนที่ไม่โดนมานานแล้วนั่นคือน้องเบฟครับ
เอาบทลงโทษไปเลย
นี่และนี่คือรามยอนที่เผ็ดที่สุดในโลกณปัจจุบันนี้เอาลองเอาเลยน้องชาย
ทำนี่เหรอ
ฮึบครับพี่ฮึบฮึบฮึบ
ตอนนี้เบฟกินไปแล้วครับพริกขี้หนู78 เม็ดไอพีวีไม่เคยกิน
เคยกินแล้ว
no react เลยนี่
เคยกินแล้วเคยกินแล้ว
อุ้ย
เฮ้ย no react
หน้านิ่งเลยอ่ะทำได้ไงอ่ะ
เฮ้ยเก่งเกินดูดิ
อีกคำนึง
โอ้โหดูดิดูหน้าพี่เบฟยังไม่รู้สึกอะไรเลยอ่ะพี่เรา
ลูกค้ารักตายเลย
ถ้าใจเราไม่เผ็ดนะครับ
เห็นนะ
เหงื่อแบบแดงยันเหงื่อ
ไม่เขายังไม่รู้สึกเลยเลยเนี่ยพี่เบฟกินได้เฉยๆ
เหงื่อเป็นสีแดงอ่ะ
สีผม
ยังไม่รู้สึกเลยเลยพี่ดู
ยัง
ยังไม่รู้สึก
ยังไม่ไปเอาน้ำมาให้
อนันเป็ด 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 อนันเป็ด